อยากได้อะไรใหม่ต้องกลายเป็นนักเดินทาง
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม
คืออยู่ได้โดยไม่ใช้เงินทั้งวัน
สักวันจะพาเธอไป
ผมก็สามารถที่จะเดินไปบ้านนู้นบ้านนี้
บนทางที่ม
อยู่กับคนนู้นคนนี้
ี บางทีก็หกล้
ขอให้กินอิ่ม3 มื้อ
มไม่เป็นไร
คือความสุขแล้วครับ
มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่างแค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
เพราะประสบการณ์ก่อเรามาแบบนั้น เราผ่านการลองผิดลองถูกมาตลอดชีวิตนะครับพอต้องมาทำงานร่วมกับคนอื่นในร่วมกับเครือข่าย เรามองข้ามคำว่าส่วนรวมเราส่วนตนเป็นที่ตั้ง ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับ Young Smart Farmer เขต2
เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอ ทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้
ผมยังแอบหวังลึกๆนะครับ สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ตรัสกับดร.สุเมธ ตันติเวชกุลว่า ก่อนพระองค์ท่านจะเสด็จสวรรคตไม่นานสุเมธ งานของเรายังไม่เสร็จ เอาว่างานโดยส่วนใหญ่ก็คืองานภาคการเกษตรนั่นแหละ นะครับ ซึ่งเป็น เกษตรเป็นประสบนิกรส่วนใหญ่ของประเทศนี้ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังคงทรงงานมาตลอดพระชนชีพและยังคงห่วงอยู่
สวยงามไปทุกอย่าง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่ม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ผมจะไม่โทษปัจจัยภายนอกเด็ดขาด นะครับ แต่ผมจะหันกลับมาดูตัวผมว่าผมพยายามมากพอหรือยัง
สวยงามไปทุกอย่าง
คำสัญญา จะเป็นยิ่งกว่าคำสัญญา ถึงแม้เวลาวันคืนจะผ่านไป คำว่าเรา เนิ่นนานยังอยู่ในหัวใจ
ปัญหาเป็นโอกาส เราต้องหา ให้เจอให้ได้ว่าปัญหามันตัวนั้นน่ะเฮ้ยเราจะได้รู้สึกโตขึ้นแก้ปัญหาได้มากขึ้น นะครับอย่างที่สอง อย่าปลอบใจตัวเองกับปัญหาเล็กๆน่าไม่เป็นไรปัญหาเล็กน้อย มันจะทำให้ปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ๆต้องออกเดินทางครับเหมือนที่เรากำลังจะทำอย่าอยู่ใน comfort zone ของตัวเองอยากได้อะไรใหม่ต้องกลายเป็นนักเดินทาง ออกไปเลยครับอย่างเช่นที่บอกว่าเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จเราไปดูสิอย่าอาย ว่าเรายังทำไม่ประสบความสำเร็จเราไปดูเขา นะครับให้เป็นนักเดินทาง ถ้าเรายังมีนิสัยเดิมๆ เราก็จะเป็นนิสัยเดิมๆเราควรจะสร้างนิสัยใหม่ๆให้กับเรานิสัยอะไรใหม่ๆทำเลยครับ ทุกเรื่องราวที่เกิดในชีวิตประจำวันให้มองเป็นเรื่องที่เร่งด่วน อย่ามองว่าโอเคไม่เป็นไร9 โมงค่อยทำ อีกเดือนหนึ่งค่อยทำให้มองทุกอย่างเป็นเรื่องเร่งด่วนเลยครับถ้ามีอะไรมาปุ๊บเฮ้ยทำเลย ทำเดี๋ยวนั้น อย่าประวิงเวลาอย่าผัดวันประกันพรุ่ง
จงอย่าท้อ ในเมื่อความฝันเธอยังมี ไม่ต้องกลัวเมื่อเธอยังมีฉัน
วันใดที่ใจของเธอนั้นอ่อนล้า จุดหมายยิ่งตามหามันยิ่งไกล ก็อยากให้เธอนั้นรู้เอาไว้ ว่าเธอไม่ได้เดินเพียงลำพัง เมื่อหัวใจเรายังมองเห็นกันเสมอ ไม่ว่าวันนี้หรือว่าเมื่อไร เรายังยืนยันยังจับมือกันก้าวไป เพื่อความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราจะเดินไปพร้อมกัน
แม้ชีวิตยากเย็นแค่ไหน เราจะไม่ทิ้งกัน แม้โชคดีและเป็นดังหวัง เราจะยืนเคียงข้างกันถึง เหน็บหนาวปวดร้าวไม่หวั่น เธอ กับฉัน จะอยู่เป็นเพื่อนเธอ
เมื่อหัวใจเรายังมองเห็นกันเสมอ ไม่ว่าวันนี้หรือว่าเมื่อไร เรายังยืนยันยังจับมือกันก้าวไป เพื่อความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราจะเดินไปพร้อมกัน เมื่อหัวใจเรายังมองเห็นกันเสมอ ไม่ว่าวันนี้หรือว่าเมื่อไร เรายังยืนยันยังจับมือกันก้าวไป เพื่อความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราจะ เดินไปพร้อมกัน
กว่า 19 ปีในการทำหน้าที่ของการเป็นวิทยากรพัฒนาบุคลากรให้กับหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชน ผมขอยืนยันด้วยความมั่นใจว่าองค์กรของท่านหน่วยงานของท่านน่าจะรับการบริการที่ดีที่สุดจากพวกเราชาวอาสา ซึ่งอยากจะบอกว่ามากกว่าที่ท่านคาดหวังอย่างแน่นอน หากอยากให้บุคลากรในองค์กรของท่านเกิดการพัฒนา ผมขออนุญาตฝากทีมอาสา ให้ท่านพิจารณาด้วยนะครับซึ่งท่านสามารถติดตามผมและทีมอาสาทุกคนได้ในหลาย ๆ ช่องทาง ซึ่งปรากฏอยู่ด้านข้างในเวลานี้ และพบกันกับพวกเราชาวอาสา สวัสดีครับ